ครับผมก่อนหนึ่งก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนักปั่นนักหมุนทั้งหลายของจาด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ในช่องของจ่าแม็กเรนพิวนะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กด sub กด subscribe ให้จาด้วยนะครับ นะก่อนหนึ่งก็ขอแนะนำกลุ่มกันนิดนึงนะครับ กลุ่ม Lucky Time นะครับกลุ่ม Lucky Time คือกลุ่มที่บรรดานักปั่นนักหมุนทั้งหลายเข้ามารวมตัวกันอยู่นะอ่าเราบรรดานักปั่นนักหมุนทั้งหลายของเราก็จะคอยรีวิวเกมกันอยู่นะว่าช่วงนี้เกมไหนกำลังแตกเกมไหนกำลังรับประทานนะครับนะ หลักๆก็จะมีพี่ๆคอยแจ้งเกมอยู่นะครับการแจ้งเกมคือการบีบเกมให้แคบลงนะ ทำให้เราเลือกได้ง่ายขึ้นแต่อัตราการแตกการแจกการจ่ายทั้งหลายก็ยังขึ้นอยู่กับการกดการหมุนของเรานะครับทุกอย่างไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าบรรยากาศในกลุ่มมากกว่านะครับที่ดูแล้วว่าน่าสนใจเพราะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างนักปั่นนักหมุนทั้งหลายของเรานะครับโอ้โหเห็นภาพนี้แล้วโอ้โหไม่หัวเราะไม่ได้นะโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจนะนะ ครับผมนะเราบรรดานักปั่นนักหมุนทั้งหลายของเราก็จะคอยส่องหาวิธีแนวทางและเทคนิค ที่จะทำให้เกมนี้แตกนะอ่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอาจจะใช้ได้บ้างอาจจะใช้ไม่ได้บ้างก็ขึ้นอยู่กับจักรยานในการรับชมนะครับนะอ่าบรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะใครที่สนใจเข้ากลุ่มเมนต์แรกนะครับเมนต์แรกจะปักหมุดไว้แล้วนะอ่าก็อยู่กับนะ คณิตนะอ่า ไปครับ ทุน สองพัน อ่า ช่วงนี้นะครับเพื่อนนะอืมอย่างที่บอกเลย เข้ายากแหละ และอืม อ่าได้ยากและยากทุกอย่างนะอืมเข้าไปแล้วอาจจะ ไม่ได้ตังค์ก็ได้นะอ่าเหมือนเมื่อตะกี้นะรูปเมื่อตะกี้นะโอ้จ่าโดนมานะอ่าศูนย์จุด แปดศูนย์นะเอาเข้าอืมดูครับอืม นั่น อ่า ถ้าสังเกตดีๆครับช่วงนี้ยอดเงินจะอยู่ประมาณเนี้ยเราให้เราหัวร้อนลูกเกมอะสวย <coughs> เจหนึ่งนาน ยังไงต่อ <laughs> เกือบไป แล้วแล้ว เฮ้ยเข้าสารเสกมาลุกมายังไงปึ๊บ อ่ะอือหืออือหืออือหือนานใจเย็นคนดี ลึก อือหือ มาลูกสิบ อือหือยังไงลูกสิบรออยู่อือหือ แน่บ้าบ อือหือ อือหือ อือฮึ มาเคเค แน่ อ่ะฮะ ยังไงลูกเจลูกสิบอือหือไม่ได้เลยครับยา ไม่มีอะไรที่จ่าต้องการเลยนะครับอือหือนั่น อือหือ เมาจ่านี้อยู่ไม่ค่อยนิ่งเลยชอบไปดูพยากรณ์อากาศเลย <laughs> อ่าไม่รู้ทำไมนะ นั่น บาด อือหือ ผู้สาว นาฮ่า ยังไงอ่าไอ้บัง <laughs> อาบังมา คนดี อือหือ ลูกคิวหนึ่ง อือหือคิวหนึ่งจบเรื่องอ่าสวยลูกสิบต่อเนื่องมาอือหือ แน่เป็นสเต็ป คำนวณสามบาทสี่บาทเออเอาหมดเก็บหมดในช่วงนี้นะอ่า อือหืออือหือยังไงคนดี อารับบับ ปั๊บปั๊บไปเย่โน <laughs> ปาด ลูกเจ อาบังอือหือผู้สาวผู้สาวผู้อือหือ นี่ผู้สาวเดี๋ยวผู้สาว เกือบไปแล้วนะอ่ากรึก อือหืออือหือ อือหือ อ่าอือหือ กรุก กลึบอือหือหมดมั้งหมดมั้งเฮ้ยหมดหมดมั้งหมดละมั้งอือหือ อ่า scatter อยู่ไหนครับอือ สองมือรวงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามารีบลงมารุก ตอนนี้เริ่มเดือดร้อนหายไปห้าร้อยแล้วนะลุงอ่ะ รีบลงมาลงมาลง ลงครับ ยังไงอือหืออีกทีลูกคิวอือไอ้ จบอืม อือหือ สักสิบหมุนกันแล้วกันนะอืมช่วงนี้ auto ระวังเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ auto ระวังให้ดีเลยนะครับอืม มันรับประทานแบบรวดเร็วมากอืมแล้วกดไม่ทันนะกดหยุดไม่ทันนะอ่า ยังไงคนดีขึ้นก่อนอ่าฮะ คิว อือฮึ ข่าวสารอือฮึ อะไรต่อเนื่องแฮ่ พลาดกลึก กรุบกรึบ อืออ่ะอีกที อือฮึ โอ้โหชีวิตจริงมันโหดร้ายนะช่วงนี้นะอ่าดู อือหือถอยก่อน มา อือหือ โอเค อ่าปาด <laughs> อ่า ได้รุนนะห้าตัวสิบหมุนมา อือ มาครับอือดอกแรก เท่าไหร่สวย อือลูกเคเต็มระบบสวยอือ ยังไงปาด <laughs> อ่ะทุนมา อือ แน่แล้วเหลือเก้าหมุนแน่นอนครับวืดหมด ชนะประมาณสองร้อยเอ็มนี้อ่ารอชมได้เลย เฮ้ยไม่จริงจ้าเคเค <laughs> มาคนดีโอ้โห ยังไง <laughs> ร้อยร้อยร้อยเก้า <laughs> อ่า ได้ ได้ชนะแล้วตอนนี้สองร้อยกว่าบาทอ่านานคิวคิวสิบ อ่าลูกเจ <laughs> เฮ้ยมันจะอยู่ประมาณนี้แล้ววืดหมด อ่านั่น นั่น หืมเรียกครับโอ้เป็นอะไรไม่รู้เลยครับช่วงนี้นะอ่าประมาณนี้ตลอดเลยอืมนั่นลูกสิบ พีเคอะไรอะไรน้ำเงินสวยโอ้โหมีตัวใหญ่หรือเปล่าป้าด อือเบากลิบอือ แน่ชนะห้าร้อยเคมาลูกอือ โอ้โหนะ เบากลิบเลยช่วงนี้นะอือหือ มันหลอกให้เราสับแบตขึ้นไปอีกแล้วนะอ่า แล้วเราก็ตกหลุมพรางมันซะด้วยครับปั๊บเราอย่าไปกลัวครับ อืม อืม อืมนั่น มาบังอือหือข้าวสารต่อเนื่อง รับปั๊บอืม อืม ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับห้ามหัวร้อนเด็ดขาดนะครับอ่า เล่นไปอย่าเครียดนะครับอืมมาคนดีมีอะไรต่อเนื่อง <laughs> ไม่มี ไรซึ่งคำนวณต่อเนื่องปาด มา อือหืออือหือยังไงคนดี อืม อืม อ่า มา อืมเริ่มรับประทานครับอ่าไม้ตายครับ อ่าฮะอือฮึโอ้โหปะ พอมั้งพอมั้งพอแล้วมั้งใจเย็นเลย <laughs> แน่ รับประทานไม่หยุดยั้งเลย ปาดอือหืออือหือหมด หมดละมั้งหมดหมดหมดเออโอ้ว้าวบุ๊บโอ้โห อ่า ดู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 มันกิน อ่ายังไงผู้สาวอือหือ อือหือ อือหือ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  โอ้โหไม้ตายของจ่า โอ้โหอย่าบอกเลยช่วงนี้ออโต้นะอือหือ นั่น คืนก่อนลูกเหลือเจ็ดร้อยเลยนี่อ้าย อือหือ อือหือ ช่วงนี้ให้ชนะนะครับแต่เป็นชนะแบบเบาๆนะอ่าฮะ อือหือ บาทอือหือยังไงคนดีอือหือ อีกสักครั้ง อือหือ มาค่ะอือหือลูกสิบแถวหนึ่ง อ่าฮะสิบแถวหนึ่งลูกยังต้องการลูกอยู่อืม ป้าบ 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 มา วัวอือแน่ ขอตัวใหญ่ไปเลยนะ อือหือสิบหมุน อ่าฮะ แน่ทุกเกมนะช่วงนี้นะ โดนทุกเกม อยู่ในเคราะห์หรือเปล่าไม่ทราบปาดมา อ่ะอ่าฮะอือฮึ ไอ้อือโอ้ยอืออ่าฮะ อ่าฮะ ไอ้ โอ้ยหมด อือหือ อีกสักทุนก็แล้วกันนะครับเพื่อนนะโอ้โหช่วงนี้นะโดนตลอดเลย อ่าขอตัวสักครู่เดียวครับ มาครับคนดี <laughs> ป้าบ โอ้โห ยังเป็นการกินที่ต่อเนื่อง และรุนแรงเสมอ อ่ามา มันจะไม่เข้าให้สักครั้งหนึ่งเลยหรือไงนะ บ้าน อือหือไม่ถึงแบตเลยโอ้โห มาคนดีอือหือยังไงอะไรต่ออือหือ อ่า สิบแถวหนึ่ง อือหือ สิบ อือหือ เอลูก อ่าฮะ ป้าน มา อืมฮึปึ๊บโมโดโบอืม อืม อ่ะฮะ ลูกเจต่อเนื่องมาลูกสิบอืมแบบนี้ สีเขียวอืมเบาไปข้าวสารไอ้ โอ้ยอารามา ปากก็จะอืม อืม อ่าอาบุจำบึดอือฮึ อาบุจำบึด อีกทีน้ำเงินอืม อะไรต่อโอ้โหได้อยู่อีกทีลูก ปรึบปรึบปรึบเบาๆทั้งนั้นนั่ง มาแบบนี้สิอีกที อืม อ่า อ่ะฮะอีกที เริ่มที่จะคำนวณดี อ่า นาน พอเริ่มพอเริ่มยอแล้วทุกทีเลยนะเพื่อนๆนะอ่าสามบาทสี่บาทโอ้โห อืม ยังไง อ่าฮะ อือหือ กลึก เจเจอ่ะ โอ้ย อือหือ อ่ะมา สุดท้ายครับอือหือ ดอกเดียวครับวัดไปเลยอ่ะ อาสาราชีพเพื่อชาติครับมา เน่ หมุนไม่ต้องเยอะนะมันคำนวณแค่สองดอกนะ <laughs> มาครับอือยังไงคิวคิว อ่า ตัวใหญ่มาลูกวัวมาเต็มหน้ากระดานมาอือ ป้าป้าบอือป้าบสองพันโอเคมีอะไรอีกไหม อ่าฮะ ยังไงยังไงผู้สาว อือหือป้าบอือเจ็ดสิบ โอ้โหเบากลีบหลังๆนะอ่า ทุนสามพันห้า ลูกรัก <laughs> กรึบอือ เจสองโอ้โห ยังต้องการลูกอยู่เจสองอือ กรึบมา มีอะไร สิบอือ อ่ะฮะ อืม อะไรลูก อ่า สีเขียว อ่า อะไรอีกอือ อ่า โอเค โอ้โห อืม อ่าสุดท้าย อือหือ อ่ะฮะ คืนทุนมานิดหน่อยครับ อือหือ อือหือ อ่ะ ปาบ กลึกกลึบกรุบ อือหือ กลึก อือหือไม่มีคำนวณที่ดูดีเลยอ่าฮะ อือหือลูกสิบตัวลูก อ้าย อือหือ ยังไง อ่ามาแบบสวยหรูบ้างลูกอือหือ สวยหรูดูดีมาครับมีสไตล์ปรึ๊บ ข้าวสารอืม ยังไง อืม มา เอเอ อือหือ อ่า เริ่มไม่น่ารักแล้วนะอามาอ่าแบบนี้สิ อืมอย่างนั้นแน่ตัวใหญ่ๆมาหัวมาอืมชัดเจนอีกทีลูก อ่าฮะลูกสิบโอ้โหเกือบไปนะอืม กำไรแล้วครับตอนนี้สองร้อย อือฮึ สิบหมุนรุนรับโชคมาครับอืม อือฮึอืออือโอ้โห พอละมั้ง อือฮึ มา อืม อืม มา อืม ชนะยากนะครับช่วงนี้นะโอ้โหชนะชนะแบบขาดขาดยากนะ นั่นเริ่มเป็นเรื่องแล้วอ่า อ่า เป็นเรื่องแล้วอ่า สิบแปดบาทนั่นเป็นเรื่องแล้ว อือ โอ้โหสุดท้าย อือสิบแปดบาทครับอือ โอ้โห ไม่อยู่นะครับเพื่อนนะอืม โอ้โห ครับผม นะอืมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กด sub กด subscribe จัดด้วยนะครับอ่าส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เม้นแรกนะครับเม้นแรกนะอืมช่วงนี้โอ้โหรับประทานหนักครับ พี จี นะสำหรับคลิปนี้จะขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย